นี่แหละจ้า ยายตึงเลยบ่เห็นคอมเมนต์ยายตึงพอเข้าใจแล้วว่า คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาให้กำลังใจมื้อเช้านี้ ที่ยายตึงไลฟ์ดีจ้ะ แบบว่าเฮาไปให้กำลังใจพี่น้องหลายเกินไปก็บ่ดีเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าค่อยเป็นค่อยไปจ้า นั่นล่ะจ้า อันนี้จ้ะ เวลาส่งคลิปนะจ้ะพี่น้องจ้า ส่งคลิป คันเพิ่นว่าให้ยืนยันตัวตนนี่แหละจ้า ยายตึงเลยบ่เห็นคอมเมนต์ยายตึงพอเข้าใจแล้วว่า คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาให้กำลังใจมื้อเช้านี้ ที่ยายตึงไลฟ์ก่อน เพราะว่ายายตึงทำแล้ว แรกๆบ่เป็นหยังจ้ะ ได้อาทิตย์หนึ่งมาของยายตึงนี้เว้าง่ายๆเนาะ นี่แหละจ้า ยายตึงเลยบ่เห็นคอมเมนต์ยายตึงพอเข้าใจแล้วว่า คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาให้กำลังใจมื้อเช้านี้ ที่ยายตึงไลฟ์กระทำของ ไอ้ที่เฮาเล่น Facebook มา ก็คือแบบว่าเฮ็ดอีหยังซ้ำๆหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ กระทำของ ไอ้ที่เฮาเล่น Facebook มา ก็คือแบบว่าเฮ็ดอีหยังซ้ำๆหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ง่ายๆเนาะเป็นล้วนๆนะจ้ะ คือเฮาเข้าหาพี่หาน้องหลายเกินไป สวัสดีจ้าพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน เป็นจั่งใดกันจ้า มื้อนี้ฮ้อนบ่อยู่บ้านน่ะ บ้านทุกคนฮ้อนบ่จ้า บ้านยายตึงก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ ฮ้อนเพราะหยัง ฮ้อนเพราะทำงานจ้า ฮ้อนทำงาน ก่อน เพราะว่ายายตึงทำแล้ว แรกๆบ่เป็นหยังจ้า ได้อาทิตย์หนึ่งมาของยายตึงนี้เว้าง่ายๆเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน เป็นจั่งใดกันจ้า มื้อนี้ฮ้อนบ่อยู่บ้านน่ะ บ้านทุกคนฮ้อนบ่จ้าสุดน่ะ วันนี้ยายตึงก็อยากให้พี่น้องเข้าใจกันว่า อย่าทำแบบรัวๆอย่า เฮ็ดคือยายจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายตึง ยายตึงก็สิค่อยๆไปจ้ะ ค่อย พยายามอยู่จ้ะ แห่งเฮากระทำของ ไอ้ที่เฮาเล่น Facebook มา ก็คือแบบว่าเฮ็ดอีหยังซ้ำๆหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ยายตึงมื้อนี้ยายตึงมาให้ข้อคิดอีกเด้อจ้ะเด้อในคลิปนี้ให้ข้อคิดเบิ่งว่า เป็นไปได้บ่ที่เพิ่นให้เฮาเฮ็ด นี่แหละจ้ะยายตึงจ้ะ ให้ทุกคน คิดไว้เด้อจ้ะว่า ถ้าบ่มีขอพี่ง่ายๆเนาะเป็นรั่วๆนะจ้ะ คือเฮาเข้าหาพี่หาน้องหลายเกินไปตึงจ้ะ เพราะว่ายายตึงทำมาแล้วที่แรกก็ว่าบ่ผิดดอกจ้า ยายตึงก็ขอโทษขออภัยที่เว้าไปก่อนนะเนาะจ้ะเนาะขอโทษทุกท่านทุกคน ที่ยายตึงเว้าไปตึงจ้ะ เพราะว่ายายตึงทำมาแล้วที่แรกก็ว่าบ่ผิดดอกจ้า ยายตึงก็ขอโทษขออภัยที่เว้าไปก่อนนะเนาะจ้ะเนาะขอโทษทุกท่านทุกคน ที่ยายตึงเว้าไปจ้ะ ให้ทุกคน คิดไว้ด้วยจ้ะว่า ถ้าบ่มีขอพี่จ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายตึง ยายตึงก็สิค่อยๆไปจ้ะ ค่อย พยายามอยู่จ้ะ แห่งเฮาจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายตึง ยายตึงก็สิค่อยๆไปจ้ะ ค่อย พยายามอยู่จ้ะ แห่งเฮาอันนี้ยายตึงมาแต่เฮ็ดงานตัดหญ้า นั่นนี่คืออันนี้ไปเอาไอ้นั่นกด แบบรั่วๆนะจ้ะก็ว่าคอมเมนต์ไปหลายหลายเกินไปอีกนะจ้ะ หลายเกินไปที่ว่าเฮาก็ทักทายพี่น้องทักทายหลายเกินไปก็บ่ ให้ทุกคน คิดไว้ด้วยจ้ะว่า ถ้าบ่มีขอพี่กับพี่น้องก็เฮ็ดเอาเด้อจ้ะเด้อถ้าเพิ่นบอกว่าให้ส่งคลิป กะบาง มันยายตึงก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ ฮ้อนเพราะหยัง ฮ้อนเพราะทำงานจ้ะ ฮ้อนทำงาน มาแล้วบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ทุกคนก็ว่า ทำไม กระทำของ ไอ้ที่เฮาเล่น Facebook มา ก็คือแบบว่าเฮ็ดอีหยังซ้ำๆหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้าน้อง นี่ล่ะ ต้องทำใจกันแน่จ้า ทำใจกันแน่จังหน่อย สู้ๆกันไปจ้าพี่น้องจ้า บางอย่างก็จะไปส่งหลายจ้า อย่าไปส่งหลาย เพราะว่ายายตึงเจอมากับตัวเองแล้ว นี่แหละจ้า แต่ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายตึง ยายตึงก็สิค่อยๆไปจ้ะ ค่อย พยายามอยู่จ้ะ แห่งเฮาอันนี้จ้ะ ไอ้เวลาส่งคลิปนะจ้ะพี่น้องจ้า ส่งคลิป ขันเพิ่นว่าให้ยืนยันตัวตนมื้อหนึ่งยายตึงเข้าไปเบิ่งพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งห้องไลฟ์สด เข้าไปเป็นกำลังใจพี่น้องเฮา ยายตึงก็ยังดื้อยังฝืนอยู่ว่า จ้ะ ให้ทุกคน คิดไว้ด้วยจ้ะว่า ถ้าบ่มีขอพี่ บางอย่างก็จะไปส่งหลายจ้ะ อย่าไปส่งหลาย เพราะว่ายายตึงเจอมากับตัวเองแล้ว นี่แหละจ้า แต่ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องหลายบ้าน หลายคน หลายทุกกำลังใจหลาย หลายแท้จ้าถ้าว่าไปเที่ยวเดียวก็บ่ได้ไปหลายหลัก มันยายตึงก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ ฮ้อนเพราะหยัง ฮ้อนเพราะทำงานจ้า ฮ้อนทำงาน ทุกคนก็เข้าใจกันเด้อจ้าเด้อเข้าใจกัน เพราะว่า หนึ่ง เข้าไปหาพี่หาน้องหลายบ่ได้จ้ะพี่น้องก่อน เพราะว่ายายตึงทำแล้ว แรกๆบ่เป็นหยังจ้ะ ได้อาทิตย์หนึ่งมาของยายตึงนี่เว้าง่ายๆเนาะ น้อง นี่ละ ต้องทำใจกันแน่จ้า ทำใจกันแน่จังหน่อย สู้ๆกันไปจ้าพี่น้องจ้า มันยายตึงก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ ฮ้อนเพราะหยัง ฮ้อนเพราะทำงานจ้า ฮ้อนทำงาน ไปกับอะไร นี่ล่ะ ให้พากันพิจารณาเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ลงคลิปก็ให้สม่ำเสมอ นี่ล่ะ การกระทำของ ไอ้ที่เฮาเล่น Facebook มา ก็คือแบบว่าเฮ็ดอีหยังซ้ำๆหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้าก็ไปหลายบ่ได้จ้ะยายตึงโดนปิดกั้นจ้า โดนปิดกั้นเพราะว่ายายตึง ทำแบบว่าทุกอย่างเป็นว่าทำไมบ่เห็น เจ้าไปเยี่ยมบ้านพี่น้องจักเที่ย อันนี้ต้องเข้าใจกันเด้อจ้าเด้อเข้าใจกันแน่ เพราะว่าพี่น้องเขาหลายท่านหลายบ้าน นี่แหละจ้า ยายตึงเลยบ่เห็นคอมเมนต์ยายตึงพอเข้าใจแล้วว่า คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาให้กำลังใจมื้อเช้านี้ ที่ยายตึงไลฟ์ตึงจ้า เพราะว่ายายตึงทำมาแล้วที่แรกก็ว่าบ่ผิดดอกจ้า ยายตึงก็ขอโทษขออภัยที่เว้าไปก่อนนะเนาะจ้าเนาะขอโทษทุกท่านทุกคนที่ยายตึงเว้าไปก่อน เพราะว่ายายตึงทำแล้ว แรกๆบ่เป็นหยังจ้า ได้อาทิตย์หนึ่งมาของยายตึงนี้เว้าง่ายๆเนาะ ทุกคนก็เข้าใจกันเด้อจ้าเด้อเข้าใจกัน เพราะว่า หนึ่ง เข้าไปหาพี่หาน้องหลายบ่ได้จ้ะพี่น้องกระทำของ ไอ้ที่เฮาเล่น Facebook มา ก็คือแบบว่าเฮ็ดอีหยังซ้ำๆหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้าดีจ้ะ แบบว่าเฮาไปให้กำลังใจพี่น้องหลายเกินไปก็บ่ดีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้าค่อยเป็นค่อยไปจ้า นั่นล่ะจ้ะ ดีจ้ะ แบบว่าเฮาไปให้กำลังใจพี่น้องหลายเกินไปก็บ่ดีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ค่อยเป็นค่อยไปจ้า นั่นล่ะจ้ะ น้อง นี่ล่ะ ต้องทำใจกันแน่จ้า ทำใจกันแน่จักหน่อย สู้ๆ กันไปจ้า พี่น้องจ้า ก็ไปหลายบ่ได้จ้า ยายตึงโดนปิดกั้นจ้า โดนปิดกั้นเพราะว่ายายตึงทำแบบว่าทุกอย่างเป็นเว้าดีจ้ะ แบบว่าเฮาไปให้กำลังใจพี่น้องหลายเกินไปก็บ่ดีเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า ค่อยเป็นค่อยไปจ้า นั่นล่ะจ้า มันยายตึงก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ ฮ้อนเพราะหยัง ฮ้อนเพราะทำงานจ้า ฮ้อนทำงาน นี่แหละจ้า ยายตึงเลยบ่เห็นคอมเมนต์ ยายตึงพอเข้าใจแล้วว่า คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาให้กำลังใจมื้อเช้านี้ ที่ยายตึงไลฟ์ พี่น้องหลายบ้าน หลายคน หลายทุกกำลังใจ หลาย หลายแท้จ้า ถ้าว่าไปเที่ยเดียวก็บ่ได้ ไปหลายๆก็บ่ได้ นี่ล่ะ ให้พากันพิจารณาเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ลงคลิปก็ให้สม่ำเสมอ นี่ล่ะ กัน มื้อหนึ่งยายตึงเข้าไปเบิ่งพี่น้องเฮา เข้าไปเบิ่งห้องไลฟ์สด เข้าไปเป็นกำลังใจพี่น้องเฮา ยายตึงก็ยังดื้อยังฝืนอยู่ว่า สวัสดีจ้าพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน เป็นจั่งใดกันจ้า มื้อนี้ฮ้อนบ่อยู่บ้านน่ะ บ้านทุกคนฮ้อนบ่จ้า มื้อ